เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันต่อที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะได้เปิดห้องต้อนรับบุตรกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติภารกิจชายแดนไทยกัมพูชา ก่อนที่น้องทั้งสองคนนะคะจะเดินทางไปเยี่ยมชมทำเนียบรัฐบาลค่ะ ที่ห้องปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายราชันซุนหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ให้การต้อนรับนางมัทุรินทร์ศรีจุ้นจ้าย ภรรยา พร้อมด้วยเด็กหญิงจุฑามาศศรีจุ้ยจ้าย ธิดา และเด็กชายจิรพัฒน์ศรีจุ้ยจ้าย ซึ่งเป็นบุตรนะคะของจ่าสิบเอกธีรยุทธ์ศรีจุ้ยจ้าย ทหารผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ที่บริเวณฐานปฏิบัติการซัมแตอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ในโอกาสที่จะเดินทางเข้าเยี่ยมชมทำเนียบรัฐบาล และพบปะนายกรัฐมนตรีในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ตามคำเชิญจากสำนักนายกรัฐมนตรีที่ประสานเชิญผ่านกองทัพภาคที่ 2 เพื่อเชิญบุตรของกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เข้าเยี่ยมชมทำเนียบรัฐบาล และพบปะนายกรัฐมนตรีค่ะ
ในการนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะได้ให้การสนับสนุนค่าเครื่องบินในการเดินทางทั้งไปและกลับนะคะรวมถึงพร้อมได้มีการมอบขนมเพื่อให้ทางครอบครัวของทหารผู้กล้าที่เสียสละชีพปกป้องอธิปไตยรับประทานในระหว่างการเดินทางโดยมอบให้กับทุกคนและเพื่อเป็นการขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะนางมัทุรินทร์ศรีจุ้ยจ้ายภรรยาค่ะได้มอบพวงมาลัยขอบคุณทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีโดยในโอกาสนี้นะคะทางท่านผู้ว่าเองค่ะก็ได้เชิญเด็กชายจิรพัฒน์ศรีจุ้ยจ้ายนั่งเก้าอี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีในฐานะของผู้ว่าน้อยค่ะพี่หนูดีค่ะโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีแม่และพี่สาวยืนให้กำลังใจอยู่ข้างๆเก้าอี้ทำงานนะคะพร้อมกันนี้ค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีก็ได้อวยพรปีใหม่แก่ครอบครัวศรีจุ้ยจ้ายฝากเด็กๆด้วยว่าให้ตั้งใจเรียนค่ะ
และนี่นะคะก็ท่านผู้ว่าอุดรนะคะให้น้องนั่งเลยบอกว่าให้ลองสวมบทบาทมาเป็นผู้ว่าน้อยดูนะคะแม่ดูแล้วราศีจะไม่เบาเลยนะคะ
ถูกต้อง
ไม่แน่นะนี่อาจจะ
<laughs> โหวเฮงมาแล้วนะคะ
อนาคตนะคะของผู้ว่าราชการจังหวัดคนต่อไปก็เป็นได้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ให้โอกาสนะคะลูกหลานของกำลังพลนะคะที่สละชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยชาติเรานะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ